สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องกิ่งอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่ อย่าง Toyota Camry 2.5 Hybrid คันนี้นะคะ สีเทากาไฟเป็นสีพิเศษนะคะ กับรุ่นที่หายากมากนะ รถผู้บริหารใช้งานนะคะ สีสวยมากคันนี้รถปี 2021 จดทะเบียนปี 2022 แต่ยังไม่ใช่ตัว Minor Change นะคะ คันนี้ยังเป็นรุ่นก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมใหม่อยู่ แต่ถ้าใครกำลังมองหานะน้องกิ่งแนะนำเลย เปิดราคาตั้งขายมาที่ 829,000 บาทค่ะ รถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด และจะบอกว่าราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะมากๆนะคะ เพราะตอนออกตัวใหม่ของรุ่นนี้นะ ราคาเปิดตัวเกือบ 1,700,000 บาทเลยทีเดียวนะใครสนใจใครหารุ่นนี้สเปคนี้โทรหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ 0820726152 นะคะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดตัวรถ body ใกล้ๆเลยนะคะ นี่ดูความสวยความเงา รถสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็เป็นสภาพดั่งที่เห็นเลยนะ สีสวยรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์โคมไฟใสๆ ไฟ Daytime Running Light นะ สปอตไลท์มีมาให้ครบเซตเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดมาให้ด้านหลังมีให้พร้อมพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างกระจังหน้าแบบนี้เลย โลโก้ไฮบริดสีฟ้าของเดิมโรงงานติดรถ รถไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักนะคะ กับป้ายทะเบียนต่างจังหวัดเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติมเลย สามารถติดต่อมาดูรถได้นะคะ ที่สุวินทวงศ์ 46 นะ น้องกิ่งอยู่ที่นี่ประจำทุกวันเลย เปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ถ้าอยากจะเข้ามา late เวลาหรือจะเข้ามาล่วงหน้า ก็สามารถแจ้งน้องกิ่งมาได้เลย สวยมากคันนี้ฟรีดาวน์เรทผ่อนเพียง 14,000 กว่าบาทนะคะ ขอรายได้ 29,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไปเลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม กันชนหน้านะคะ แทบจะไม่เห็นร่องรอยถลอกเลยนะคะ เหลี่ยมสันสวยคมชัดเจนหมดแก้มด้านข้างไม่มีรอยอ้ารอยงอ ล้อแม็กนะคะ สเปคเดิมของเดิมติดรถมาเลยนะคะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้กับยางปี 2024 ให้ไปเลยยางใหม่ คันนี้มีการเช็คระยะมาแล้วเรียบร้อยนะคะนะเพิ่งผ่านการเช็คระยะครั้งใหญ่มานะ ซื้อไปเนี่ยเหมือนได้ reboot รถใหม่เลย โช้คด้านในก็ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม สวยเดิมมากยางปี 24 ซึ่งได้ยางใหม่ไปด้วยเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ขอบวงล้อนะคะ ตัวไม่มีรอยเชื่อรอยแตกรอยร้าว ไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาท โลโก้อักษรไฮบริดติดด้านข้างให้แบบนี้ชัดเจนหมด กับรุ่นนี้นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะ และเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยและที่สำคัญนะคะ มีระบบ safety หรือระบบป้องกันตัว Blind Spot Monitor แจ้งเตือนด้านข้างมาให้ด้วยนะรอบข้างนะคะ ขอบกระจกเขาจะเป็นโครเมียมมาให้แล้วไม่มีตำหนิริ้วรอยเลย รวมถึงติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หารถสวยๆไว้ใช้งานอยากได้รถไซส์ใหญ่แนะนำเลยค่ะ Toyota Camry กับรุ่น 2.5 Hybrid ก่อนเปลี่ยน change นะคะคันนี้ แผงประตูด้านข้างไม่มีตกร่องตกขอบ สวยๆเลย แทบจะไม่เห็นรอยลักยิ้มรอยสะเก็ดหิน หรือว่ารอยแตกรอยชนเลยนะ น้องกิ่งถ่ายสภาพแรกเข้าให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ สนใจโทรหาน้องกิ่งได้เลยนะ แต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถสวยๆคันนี้ไว้เป็นเจ้าของ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ ถ้าต้องการซื้อสดก็เดี๋ยวมาคุยราคาหลังบ้านกันได้เลย กับรุ่นพิเศษสีพิเศษภายในเขาก็ต้องพิเศษนิดนึงนะคะ จัดมาให้เลยนะกับเบาะปรับไฟฟ้า 2 ฝั่ง และได้เป็นเบาะสีเบจมาด้วยนะคะ จะได้เฉพาะรุ่นสีพิเศษอย่างสีกาไฟนะ ที่จะได้เป็นภายในสีครีมแบบนี้นะคะ นี่คือสเปคเดิมติดรถ ไฟ ambient light ด้านข้างนะคะ นี่มีมาให้สีฟ้าโดดเด่นเป็นสง่าแล้วคอนโซลด้านหน้าก็ไม่มีรอยด่างหรือว่ารอยชำรุดแตกหักเลย แอร์แบ็กจัดมาให้ถึง 7 ลูกนะคะ ระบบ safety ดีมากรุ่นนี้ ใครที่กำลังถึงนะคะ หรือว่าอยากหารถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานเนี่ย เป็นรถที่สามารถต่อธุรกิจได้ต่อด้วยนะคะ ถ้าใครอยากหาอาชีพเสริมหรือว่ารับจ็อบช่วงเลิกงานนะสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ หรือว่าอยากได้อาชีพเสริมรายได้เสริมเนี่ยแคมรี่ต่อยอดได้เยอะมากๆ แถมเรทผ่อนฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง 14,000 กว่าบาทนะ ไม่เกิน 15,000 บาทอ่ะฟรีดาวน์ได้เลย แผ่นเพจด้านข้างติดแนบชิดตัวรถนะ รวมถึงหัวน็อตก็ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย ยางขอบประตูกระดูกงูไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะให้ดูสีใกล้ๆ สีสวยสีเดิมนะคะ รถไม่ใช่แรปสีไม่ใช่ทำสีมานะคะสำหรับใครที่เล่นแคมรี่อยู่แล้ว หรือว่าเคยศึกษาในรุ่นนี้อยู่แล้ว จะรู้เลยว่านี่คือสีพิเศษแล้วเป็นสีที่หายากและขายดีสุดๆ ภายในกว้างแน่นอนค่ะนั่งสบายนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่นั่งได้เลย หลังคาด้านบนเป็นซันรูฟโรงงานนะคะ กับตัวรองท็อปนะ รุ่นนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ ติดฟิล์มลามิน่าให้รอบคัน ต่อที่พื้นที่ด้านหลังนะคะ นั่งได้สบายเลยนะ หัวหมอนรองคอรวมถึงตัวเบาะต่างๆ ไม่มีรอยถลอกฉีกขาดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปปรับสภาพทำสปาให้อีกรอบนึงนะ รับรองค่ะว่าสวยคลีนถูกใจแน่นอน แอร์หลังเขาก็มีมาให้นะ กับรถที่สภาพสวยและยังเป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดแบบนี้นะคะ ลองมาดูรถที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 ได้เลยนะคะ โทรหามาหาน้องกิ่งได้เลยนะกับท้ายเดิมนะคะ ไฟท้ายแบบ LED สีแดงทับทิมให้แบบนี้เลยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะคะ คันนี้นะกับ Toyota Camry 2.5 Hybrid ปี 2021.22 แต่ยังไม่ใช่ตัวที่เปลี่ยน minor change นะคะ เป็นรุ่นก่อนเปลี่ยน change นะ ยังไม่ใช่โฉมใหม่พื้นที่ใส่ของด้านหลังค่ะ กว้างๆเลยนะ มีแผ่นไม้นะคะ กั้นระหว่างยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีมาให้ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ ของเดิมนะ ของเดิมติดรถเลย ซึ่งถ้าใครกังวลนะคะ ว่าจะเจอรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำน้องกิ่งบอกเลยนะว่าถ้าเป็นลูกค้าของเพชรยนต์เนี่ยไม่ต้องไปเสี่ยงดวง ไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะเรามีการตรวจสภาพโครงสร้างรถให้ 274 รายการ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะคะ ตรวจให้ฟรีมีใบเซอร์ออกให้ชัดเจน เนี่ยดูฝั่งนี้นะคะ บอกเลยว่าสีสวยมาก รถผู้บริหารใช้งานเลยค่ะ กระจกไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะโตโยต้าอยู่ครบทุกบาน แล้วเบาะสีสวยสีสะอาดตามากนะคะ พื้นที่ด้านในแบบกว้างสบายๆเลยนะนั่งแบบไม่อึดอัดไม่แออัดแล้วเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ น้องกิ่งบอกเลยนะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่สมรรถนะในการขับขี่ดีมากนะคะ ออกต่างจังหวัดได้แบบสบายนะคะ ขับใช้งานในกรุงเทพก็ได้ในเมืองก็ได้ เบาะปรับไฟฟ้า 2 ฝั่งนะคะซันรูฟก็ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสีดำนะคะนะสภาพสวยๆพวงมาลัยไม่มีถลอก จอไม่มีรอยแตกรวมถึงระบบแอร์เป็นแบบออโต้2ฝั่ง รุ่นนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ แบตเตอรี่รับประกันถึง 10 ปีเลยนะสำหรับตัวนี้ปี 21.22 ยังเหลือ warranty อีก 5-6 ปีนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเอารถไว้ใช้งานบอกได้คำเดียวว่าคุ้มมาก มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ได้เลยนะคะ รถมีการเช็คระยะศูนย์มาตลอดอยู่แล้วนะ กับรถมือเดียวประวัติศูนย์อย่างคันนี้นะคะ สนใจโทรหาน้องกิ่งเลยนะ ราคา 829,000 บาทค่ะ ออกห้างป้ายแดงอยู่เกือบ1.7 ล้านราคาหายไปแล้วกับ 50%ฟรีดาวน์เรทผ่อนเพียง 14,000 บาทตลอดสัญญา ถ้าเกิดว่าใครตามหารุ่นนี้สีนี้ รีบทักรีบติดต่อมาได้เลย เพราะมีคันเดียวในร้านเท่านั้นเอง วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ